นึกออกยังอะไรนะ อยู่สำนักคอมหนึ่ง
ครับผม
โอ้ ตอนนั้นอยู่ตึกอะไรอ่ะ
อยู่ตึกเดียวกับพี่เปียกอะ
อยู่ตึกเดียวกับผมแล้วโทรมา แล้วไปได้เบอร์มาจากไหนนี่
ผมเอาจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไงที่ว่าเคยเมมไว้นี่แหละก็เลยไอ เจอเบอร์พี่เปียกไงก็เลยโทรมาหาถามว่าเป็นไงบ้างแล้วไอ้ใจพี่เปียกเมมเบอร์ใหม่ไว้ด้วยไง
เป็นไงบ้าง โอ
แล้วพี่เปียกนึกออกยังว่าใครโทรหาเนี่ย
้ สำเนียงเหมือนคนระยองเลยนะเนี่ย
ครับผม
อยู่แถวไหนของระยองนะเออ
อยู่ไอ้แถวไอ้อยู่แถวสุขุมวิทครับ
<laughs> ไม่ใช่สุขุมวิทเนี่ยมันก็ผ่านระยองทั้งเมืองอะแหละไปจนถึงบางนาจากถนนบางนาตราดผ่าน
อยู่ตัวเมืองเลยพี่เปียก
ก็เข้าใจมันก็ผ่านตัวเมืองแหละถนนสุขุมวิทหมายถึงไหนไหนแถววัดป่าประดู่วัดเชิงเนินบ้านเพอะไรพวกเนี้ย
บ้านเพครับอยู่บ้านเพครับ
บ้านเพตัวเมืองอำเภอเมืองระยองเหรอ ยังไงแล้วเดี๋ยวผมงงแล้วเนี่ย
ไอคนที่ว่าเรียกตัวเล็กตัวเล็กอะพี่เปียกจำชื่อได้ไหม
หืม แล้วยังไงคือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับเลยโทรให้พี่เปียกเมมเบอร์ใหม่ไว้ครับ
ไม่ใช่ไอ้ตัวเล็กไม่พูดอย่างนี้ ผมจำได้ถ้าตัวเล็กไม่มันไม่พูดอย่างนี้ ไอ้ตัวเล็กไม่พูดอย่างนี้
พี่เปียกยังจำเป็นตัวเล็กได้เลยแล้วจำผมไม่ได้อะพี่เปียก
แล้วมีใครอีกบ้างเอาที่เพื่อนๆตัวเล็กอยู่ที่
พี่เปียกพี่เปียกจำไอ้ต้นได้ไหม
ไอ้ต้น ไหนเนาะวันนี้
โอเคโอเคพี่เปียกเดี๋ยวผมทักไลน์ไปแล้วกันพี่
โอเคทักไลน์มานะครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ